โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกจนค่ำจนมืด
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ยายดูจัดปลา จ้ำปลานะจ๊ะ จ้ำปลานิล จ้ำปลานิล ยังบ่ให้พวกเพิ่นกลับจ้า กินข้าวนำกันก่อน โอ้ยเนี่ย ปิดกัน
โอ้ เอาเด้อ น้ำต้มนะ
โทษแล้ว ทอดปลาจ้ำ จ้ำปลา อ้าย อะไรเนี่ย ต้มมันเหรอ
เจ้านะหมูเจ้านะมีแต่กัดกันเด้อ ระวัง
โอ้ย มื้อนี้น้ำเมิดเฮ้ย บ่ได้เติมน้ำ ข้าแต่เฮ็ดเวียก แล้วบ่ได้เบิ่งเขาน้ำหมู หาแนวเล่นให้เขาก็ว่าสิคล้ายๆ แน่ โอ้ย ปลาจะโตนี่
4 โล
อ๋อ เนาะ ข้อยอยากจ้ำวาซาบิเด้
อันนี้ไหม เอาบ่ คั่นแล้วก็ซื้อวาซาบิมาจ้ำ เอาเงินให้อีดำ
บ่ต้องคั่น โตสิจ้ำ จงไว้หน่อยหนึ่ง ยุบใส่ถ้วยหน่อยครับ ยุบใส่ถ้วยจังหน่อย
ปลาได้นี่นะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วบ่ต้องย่าง ฆ่าเชื้อเรียบร้อย ล้างหลายน้ำ วาซาบิในตู้มีบ่
เป็นแนวใดเมื่อยอยู่วะจ้า เนาะ เฮ็ดกะซ้ำตะเวนตกดินน้อยเดียว
ได้ เพราะว่าน้ำสะอาดแล้ว
อย่างนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ จ้า ยังบ่ทันได้แล้วได้ จะได้กะขอเหือขอแฮงได้เด้อมื้ออื่น
ค่ำๆ เลยนะ
ค่ำๆ กะย่า ค่ำก็ดีกว่าไม่มา
เพราะว่าตอนเช้าเราไปตัดข้าวพี่สาว
เออ แล้วเบิดบัดนี้ของเรา
แล้วหมดแล้ว
มีแต่ลอก โอ้ ยังแต่ค่ำอีก
ข้าว 12 ค่ำกับผมเอิ้นนะ
ของเฮากันยังแล้วนี่ก็สิได้ต่อเข้างานนะจ๊ะ เหลืองเหลืองแน่บ่เหลืองแน่ ย่องจ้ะ
โอ้ย สองไห้ก็ซุ่มแต้วลงมาแต่ปุก
ไป เดี๋ยวเรารับประทานอาหารซะก่อนค่ะ ปลาจ้ำ จ้ำปลา ฮะ
แต่ว่าจะมันเต้น
บ่ เขาเตี้ยหักท่วมหัว เขาเตี้ยท่วมหัว ได้เกี่ยวน้ำ ได้ตัดน้ำ อันนี้จะลวกจิ้มวาซาบิ พอบ่เนาะ กินแก้หวัดจ้ะ ผูกกระปุ้น น้ำกระปุ้นนะยังบ่ กระปุ้นคือยังหลายแท้ แน่
มันเกิด
เออ ปลาจ้ำ ปลาจ้ำ ปลาลวก ปลาลวก ผักยังบ่ค่ะ ผักห่อ สมากระดอแท้บ่
โอ้ย เพิ่นโทษผักตีน
ผู้สาวยังสมาโตดนำ
ข่อยยื่นขึ้นไปได้เนี่ย เขาว่าจักข่อยล่างหรือบ่ เมื่อได้กันนอนแล้วต้นจะออกโคตรโคตร
เพราะว่าเมื่อวานนี่นะ
จักแหละหลังบางทีจะว่า
กะเซ็ดอันตะกี้แห่กันยังว่าขี้แห่นะ
อันนี้ขึ้นซ่อนเล่น
มันเหนียวกัน
สิเซ็ตเอาแต่หม่องมันเหนียวว่าซะแม่ มันบ่เหนียวบ่โตบ่
เสียสูตรหรือบ่ เดี๋ยวนี้คอยอาบน้ำมาที่ไหน โอ้โห อาบแต่มื้อเช้าเลยจะไปละ
เคล็ดลับความงาม
จักสิอาบหยัง ของอยากอาบให้มันเย็น ของอากาศมันเย็นอยู่กันยังวะ ของอากาศมันเย็นอยู่
อาบน้ำกันแต่ว่ามันไปบ้านแล้วบ่
หมู่ประเทศที่ตอนเช้าแห้งเย็น
คันสิไปนะอาบ คันสิไปเฮ็ดเวียกนะนางนะอาบก่อน สิไปหากบ สิไปอิหยังกะหาอาบน้ำก่อน
มันอยากนอนโลด
หมู่น่ะเขาเฮ็ดเวียกแล้ว เขาเมื่อยแล้วเหื่อออกแล้วเขาอาบน้ำ บัดเพิ่นน่ะเฮ็ดแล้วจังไปเฮ็ดเวียก อาบน้ำแล้วนะ อาบแล้วเด้ เขาว่า
แต่ยังว่าไปซีกันบ่เปลี่ยนคนกินไปเนาะ
น้ำจิ้มเด็ดแจ่วขี้ป๋าพี่น้อง จ้ำแจ่วสิหลายๆ โลด เขามากินแจ่ว เขาบ่มากินนั่นน่ะ ซื้อมาแล้ว สิลวกจักหน่อย อุ๊ย บ่ทันได้ลวกบ่เดี๋ยวนี้นะ มา ข้อยสิลวกของข้อยก่อน เออ ข้อยสิลวกของข้อยก่อน มันจะบ่สุก
แก้วนี่ล้างอยู่ ท่านได้หนึ่งลูก ท่านได้ว่าง เตาท่านว่าง เตาว่างก็สิ
ลวกเอาเลยจ้า เพราะมันสิเละ มีต้มด้วย
บ่ใช่จานบ่ใช่แบบนี้หรือเปล่า
ใส่กระถุงเอาโลดไปแบ่งเอา
เมื่อนะเอาออกมาตั้งนี่คือไปเบิดกระถุงมันจะเป็นคนไหนล่ะ โอ้ยท่านเละ
ไปสิ เดี๋ยวจานมา ไปก็เอาไปต่อกันแล้วเนาะ เพราะว่าเราเช้าเราบ่ทันได้กิน
เราก็ลวกจังหลายคน
ทีมงานปูนอิ่มนะ
แจ่วเอาไว้
ข้าวปุ้นยังเหรอ
ปุ้นน่ะยังแต่บ่มีน้ำ
โอ้ น้ำ
ปูน 5 โลเนาะ 6 โล
เพราะว่าเราก็ยังกันไป
มื้ออื่นเฮ็ดไหม เออ มื้ออื่นใส่ มื้ออื่นน้ำ
บ่ได้สำคัญ เอาน้ำมา
ยังคันเราจะกินดิบจง
แจ่วอันนั้น พอแล้วมันจะเฟียด เลยต้องคันแต่จับแจ่วมาตัก น้ำแจ่ว น้ำแจ่ว
กันบ่พอลวกแล้วจะเราบ่อยากกิน คนแน่แจ่ว
เดี๋ยวเขาเติมค่ะ
เมนู เมนูวันนี้ เออ พ่อ ไว้
ที่จ่ายเงินกันนี่เด้อ
เมนูปลาจ้ำจ้ำปลาร้า
ไปกินนำกันต่อกันเลย
แบ่งเอาไปนำนี่ปลาตัวนี้เฮ้ย เอาต้องแบ่ง แบ่งใส่นี่ อ่ะ เอามาเลย โจมออกมาในตะกะ เชิญจ้า กินข้าวจ้า ตกวงปลงใจกันก่อน ย้ำออกมาร้อยเจ้านะ เออ เอาออกแต่กระโตคือเก่า มันสูง มันได้แงนกิน มี ซื้อมาแล้ว ยังบ่ทันได้ก่อย เออ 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 เด้ นี่ตัวจ้ำวาซาบิเขานะ หืม
เจ้าว่าเจ้าบ่เคยเมา
ไปก่อยวาซาบิกัน
สลึมสลือนะ
ตกวงกันเลยค่ะ กินหม่องนี่แหละ มันจังอบอุ่น แล้วก็ตรงหม่องนี่ก็หนาวอีก ตั้งไว้ซีไกลๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิเห็นเด้อจ้า อ่ะ กิน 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 อันตะกร้าผักเฮานั่นแหละ มันอยากอันกีกาเฮา มาเด้อทุกคน กินข้าวแลงนำกันจ้า กินข้าวแลงนำกันค่ะ สองพา โอ้ย ตะเว็นตกดินน้อยเดียวนึง ของปกติก็เฮ็ดแนวนั้นให้เนาะ <laughs> อากาศก็เย็นจนหนาว เออ เออ ไปนะ
มันหนาวเด้ น้ำกว่า เอาโลด
สุกเบิด สุกเบิด ดิบไม่ใส่ไม่สุก
มีแต่สุกใด มีแต่สุกเบิดอยู่
มีแต่ตัวสุก แต่ว่าดิบมันใส่
แต่ว่าแดงแต่ว่าสุก
โอ้ย ข่อยคือหนาวแท้
ฉันจะมาเสือมาซูซี่มาใส่กัน
เอามาเด้อ สมว่าบ่อยากอาบน้ำคือตุ้ยๆ ว่า
ได้อยู่นี่
มาเอาได้เลย กินแบบตีกันนะ
นี่แหละยังมากิน
มาแล้ว
สมมุติว่างานเกาหลีเด้อ
งานเหมา
งานเกาหลีเด้อ
งานเกาหลีได้นี่นะ ซ่อมไว้ ใครอยากไปนะ เดี๋ยวนี้แล้ว ใครสิบอกกวน
ไปจงนี้ไปเจ้าเรียน
ข้างหลัง นี่
ดีๆ เบิ่งซะสิแก้หวัดซะก่อนจักบาท
วาซาบิ พี่น้อง ใครเป็นหวัดอยากกินวาซาบิกับป่านเจ้า
อันนี้ก็หอม
ลวงว่าเอาแล้ว
โล
ใส่หลายแท้ ซอสใส่น้อยแท้
อันนี้ผักกาดสด อันนี้ผักกาดหิน
โอ้ น้อง ว้าว
เป็นยังไง
นางยัง
เฮ็ดบ่ไม่ล่ะ
นางยังพัดปึ๊บ
โอ้
นาง
เราไปเอาหยัง
นิว
เป็นหวัดมากินอันนี้เศร้าพี่น้องเอ้ย
วาซาบินะ
จ้าเอ้ย
เอาหันมาพัก
กินเลยแซ่บ
กินเลย กินเลย
กินเลย
กินเลยน้อยเด้อ
เออ บ่แม่นว่ากินแล้วเล่น เบิ่งหนังแล้วก็อยากกินข้าวนะเด้อ โอ้ มาแรกเพราะว่านอนบ่หลับ น้องแน่เพิ่นนั่นเบิ่งหนังเพิ่นอยากกินข้าว
บ่แม่นเบิ่งซีรีส์กิน กินหลาย
มันเป็นว่ามันเดียวกันเนี่ย
อันวาซาบินะ
จะไปเอาหยังนี่
ไปเลยมันติ๋วไม่ได้
โอ้ เราอยากได้กระเทียม เราอยากได้กระเทียม
มันใจเรา
ว่าใหม่แล้ว
ไม่เป็นไร
ง่ายนะน้อง
ไปสี่แล้วเนี่ย ไปนะมึงกินนี้ เออ แม่น เอามากิน
น้องๆ
กินเนี่ย ตายแล้ว
ตายลงไปหน้ามันเขา
เอาบ่กล้ากิน เอาบ่กล้ากิน
โอ้ยเจ๊งยังยังเด็ดยังเออ
มันกินทุกอย่าง
ผู้ใดอยากกินแบบว่านั่นกับนี่นี่กับนี่
เออ
ได้
เนี่ย
มันตัวใหญ่ มันมันงาม
คนน้ำยาปลา
เออ น้ำยาปลาเนี่ยบ่
ใช่แหละ เมื่อแล้วนะ
ไป
น้อยมันไปทางไหน โอ้ย
น้ำยาปลา
เขาบอกนั่นเขาไม่บ่กินบอก ผมจะทานง่ายแล้ว
ซื้ออยู่นี่เนี่ย หลวงพ่อเนาะ มันหอนเด้
ยำเนาะ ยำผัก
แม่น สุค่อยปลูกแล้วก็สิยำกิน
เอามายำ
เบาเอือ
มีแล้วมือ
โอ้ไป
เที่ยวไว้
อุ้ย อันมันตกลงไปเลย
แม่เนี่ยบ่ได้รับเชิญนะ ห้ามผู้ขาอยู่
มาเด้อ มันสิมีหูดัง
มันกินไงนะ มันเป็น
บ่ ค่อยๆ
เส้นผม
เข้า เข้ารถ เก็บรถ มาทำกระมูได้
เพราะมันได้ข้าวลาย ข้าวซ้ำให้ก็ได้ที่รถ
แต่
กันหน่อยโอ้ย
นนน่ะ นนน่ะมันบ่กินข้าวเพล
โอ้โห ไว้
เอาให้จักบาทเลยครับ
โอ้ย สบายกูดังเลย
เผ็ดบอกพี่
เป็นแห้งนี่นะเป็น
พี่ผู้ถ่ายด้วย
มาเตี๋ยวละตุย
แก้วยังอยู่เลยเนี่ยหมอ
จ้า
มาผู้ไทยทางนั้นมาเผ็ด
มาเผ็ด
ฮะ
อุ้ย
ทำไมนะเฮียเนาะ
มื้ออื่นอีกแล้วจักสิกินอีหยังเด้
โอ้ย ปลาในน้องเลยยังว่า
กินปลาอะไรนี่ก็กินปลา
เอากะมาทอดกินกับตำบักหุ่ง
กะปูบ่
กินกะปูไปยังเฮ้ยเนาะ เองจะบอกกะปู
กะปู เออ อ๋อ กิน
หัว
เอาอย่าง
ปิ้ง
ซี้นก็กิน หมูหมากะไก่ก็แบบว่ายัง
ปลากับตำบักหุ่ง
เนาะเฮ้ย
นี่วาซาบิของแท้
ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่ง กุ้งใส่น้ำปลาบ่
เออ
ซื้อลงมาเดี๋ยว
ทั้งอยากเฮ็ดเวียกทั้งอยากแล่นหมูกัดกันเลย
แต่ยังมาแต่เด้อแต่เด้อ
แล้วประกาศหาอยู่เนาะ เจ้าของนะเขาเดินมานะ
เราแล้วก็ยังอยู่ท่านมาเดี๋ยวของเดี๋ยวของกินกันตายแล้วเนาะ
นี่จอบก็จอบ
ได้ตูดบ่เห็นหน้าอีกแล้ว
ว่าดีใจอยู่ล็อกเกอร์
ว่ามื้อนี้แห้งเงินใส่แห้งหลายได้ปั่นเขา
น่า
ปั่นมือเหรอ
ตอนเรื่องโรงเรียนมันคือแล้ว
คือแล้ว
ไปได้ตำรวจไว้
ส่วนน้ำซุป
ว้ายจำนี้
กุ้งเขายังลงประมาณอยู่
กุ้งขาดเด้อครับเรากุ้งเขียดจะเป็นยอนในน้อง
ได้ลงเขามาอยู่นี่เขามาอยู่
ของพระเจ้าแล้วขอโทษนะ
อื่นมันบอกให้นั่งสดได้เขายังไม่อยู่เลย
ตัวลงใส่น้ำปลา
นะ
มันมาเข้าอื่นนะ
เอาลงมานะ
กุ้งเขียดจะเป็นแบบยอนน้อง
แก้วนี่ไม่ห่างแล้วเนาะ
นี่เดียว
อีหยัง
ตามมาลงนะ
เฮ็ดเอาเองก็ได้
เองเนาะ
เอาตายแบบนี้ได้ครับ
ก็แซ่บแล้วเถอะละลายใช่น้ำ น้ำละลายใช่
แต่นั่นแหละที่เขาบอก
ดังตู้
เจ้ามีหักตัว
ไปนอนแล้ววันนี้นั่น
รถเขาซื้อมาแล้ว
ก็เจ็ดเตา
เอาใต้ซ้ำในกอยนี่
แกคือเขียดนะหวาน
วาซาบินะมันบ่ได้กินดักเลยพี่น้อง ลองดูอันนี้
เจ้ามาอยู่
มันเดินมัน
มาอยู่
เปื่อยเลย ดีเลยต้องแย่เลยคือได้
เจ้ามาอยู่
กระดาษ
มันจะเศร้า
เจ้ามาอยู่
เราเรียกว่ากระดาษ
ก็มาเจ้าเขาเฮียน
เฮ้ย มาเลย
ไหนมามันสิทันเขาจะเลิกกับแรง
เขาเรียกแล้ว
หยัง อยากมาหยังเหรอ ก็ยังมาเลยดิ
ลาบ มื้อนี้จะลงมาอีก
นี่ทาง
ไปแม่ต่อตะลอง
ไปอื่นนะหนัง
ไปได้ยังขี่รถผ่าทาง มีหมดหลอดแกง
ยังขึ้นไปยังประกอบเหรอ
เอาขึ้นไปเฮียนเลยแล้ว
เขาเฮียน มีเขาอยู่พุ่นเด้เนี่ยเขา
แล้วก็ให้หมู่ครอบครัวให้อื่นนะ
อ๋อ บ่ขาดเอื้อยน้องมันขาดได้อยู่บ่นะ
เฮ้ย มึงบ่มีปัญหา มึงบ่มีปัญหา
เลย
เอื้อยกูยังขาด
มันบ่ได้ยินแต่สิว่าให้คือ
นี่ข้อการมาเพชรที่
เออ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ยักษ์เดียว
แต่ยังไม่เห็น
ใส่
ขนม
แซ่บ กินข้าวหลายคนเลยมันแซ่บ บ่วง
มื้อนะครับ มื้อนะ เอ้า ก็บ่ได้บ่วง
บัดเดียวก็ได้นะ
ย้ายถึงบ้าน
ว่าเขาคู่กันมาจากว่า
แม่บ่วงเอาคู่ยังอันหนึ่งได้
เอาบ่วง เด้ก็ลวกมาอีกเด้ ที่บ่ได้เอามานะ แล้วก็ยังอยู่ รีบนะลวกมา
สองลูกเมียน่ะก็ชูนำกันน่ะว่ะ
เดี๋ยวว่าอะไร กูแฮงเคยสูตรกับพม่ามาเลย
เออ
ข้าวบวงเดียวนั่นเหาะที่
ว่าแต่เก่าข้าวสิพวกเรื่องที่อากาศอยู่เมืองนะ
พอแล้ว
พอแต่ว่ามาแต่กรุงเทพฯ
เบิ่งนี่ครับมาก็ยังดี
เนี่ย
มีผักสลัด
พอแล้ววันนี้
กินด้วย นี่ผักสลัดก่อน
กินผัก
กำลังกินจ้ะ
กินสลัดอันนี้สลัด
เบิดแล้ว
มากินผักแบบนี้เลยนะ
มันเบิดแล้ว
อันนี้ก็สุก
ตัวนี้ก็สุก
บ่แม่นดิบได้ ดิบมันจะใส่ดู
หัวบ่ลวก
ในกระข่าวแต่ตอนเช้า
ผักบ่ได้คั่นมะนาว
บอกอาจารย์แม่ที่เราจักเราลงมาหาเจ้า
จะแบบ
ยังละบ่
แมวเว้ย
อยากห่อก็ได้คั่นค่ะ
พอใหญ่เมื่อ
สิเมื่ออะไร เมื่อเอง
มันคือการกินผักนี่แหละ
ทีนะเองอ่ะเบิด
สองพัน
ทีนะ
ตอนเช้าอาทิตย์
เจ็บไป เอาไป
วาซาบิกินกับผักกาดหินด้วย
กินตื่มเฮ้ย ผักกาดอะไรกินบ่แห้ง
ลองดู
แต่ก็ใส่อยู่
รสมันเหรอ
แบบเดียวกัน แล้วก็ว่าอยู่สำหรับอย่าง
เอาผักกาดนี่
ผักสลัดยังอยู่บ่
สลัดเบิดแล้ว
มันมีต้นของมันอยู่แล้ว
ผักสลัดมันก้อนบ่
มันกรอบเด้ สลัดสื่อ
ยำแบบนี้
ได้บ่ ไอ้ว่าดำนะ
ลงมาแล้วต้นเลยไง
เอาแนวดำ
โล 50 พัน
เฮาถามเงิน 40
ต้องการแก้วเลย ปลูกขายเด้อ ปลูกขายเด้อ
เฮากำลังปลูกเบี้ยกับลำไย ฮอดยามฮอดบุญนั่นเฮาบ่ได้ขายแล้ว
โอ้ย ใส่หมดแล้ว
เออ อันนี้แหละ
เฮ้ย เขาน่ะสิได้ขายแล้ว เฮายังบ่ได้หัวอยู่
สลัดอันนี้แหละมาปลูกนะ
แม่นสลัดเกาหลี
ปลูกแห้งน่ะ
มันก็แซ่บคันปลูกอยู่นี่
มันกรอบ เพราะว่าเฮาซื้อ เฮาปลูกอยู่แล้ว
ถ้าปลูกไปเลย ถ้ามาปลูกแบบมัน เฮาใส่บ่ค่อยเน้นปุ๋ยเลยนะ ปลูกแบบ
เอาเทลง
คุณออกคุณยังนะ ได้แค่นี้แหละ
สมใจนั่งคุยแล้วจะจำว่า
ได้กินอะไรเนาะ พอสิลงมาแต่เช้า
เนี่ย วันนี้เด็กสิลงเรียน
แม่เอื้อยกับมึงอ่ะ
เนี่ยจากคันเดียวสิลงมาแต่เช้า
เดี๋ยวเออสิ
เออ ขี่มาสองคัน
มันบอกยุกมันว่า
หมู่บ้านนี่ขี้ทอดเนาะ หมู่บ้านนี่ขี้ทอด
โรงเรียนนั่นแหละ
เออ ทุกบ่
วันนี้อยาก
เจ้าจะบ่ทุกต้องพูดเนี่ยเป็น
ไปอันนั้น
เวลาเป็นหยอกกันนะ
ยากเพราะเขาเนี่ย
หยอกกันแย่งเลย
เดี๋ยวลงมาแต่เช้าก็เอา
หยอกกันเนี่ยหยอกกัน
เจ้าเลย นั่น หยุ่งไปเป็น
ใครเป็นนักการเป็นนักเขียนได้ เขียน เขียนนางอำมาลาเป็นได้ยั่วเอาแต่ว่าเขาเด้อ
เขียนอันนี้นี่
เอ้าเฮ็ดแห้งเฮ้ย
ว่าละยั่ว
เจ็บ
เว้าแล้วที่บอกเลย
เขาเป็นตัวน้อยๆ แล้วซุ่มเฮ็ดบอกปากไปเฮ็ดแห้ง
มันผู้ชายตีกันเหมือนอย่างแรกเนาะไม่ใส่ มันว่าหยอกกันนะบอกว่า
แต่เขาตีกันหน้าเวทีหนึ่งจะเตะกันคอโลด
ถามตัวหน่อยก็มัน
อันผู้หนึ่งบ่อยู่แล้วบ่ใช่กัน
เฮ้ย อยากให้ไม่ใช่แค่อยากให้โค้งคุยเดี๋ยวนี้
สวย
พอดี
ลงมาก่อนให้ตีแก้วสิคุยเนี่ยเลย
อันนี้เนี่ย
โอ้ยอยู่มือนี้เราไปเล่นกับเกี่ยวข้างหลัง
วันนี้เรา
คนละนะ
เอาบ่
เก๋
มาซ้อมกัน
เอามาได้
ก็เอามือเดียวแล้วมือบ่ต้องเมื่อมาซ้อมนั่น อยู่ของเรานี่ซะก่อน
สร้างอัน สร้างมันแซงเพิ่น 15
บ่มีนมนะ
ผู้แล้วส่งลายไป
บ่มีนมนะแม่
เฮาก็ไปขุดเอง
แล้วขายโลเท่าไหร่
ยังโล 40 อยู่
เสียมาเอาไปเอา
บ่ได้ถือลงมา แล้วมาตรงเฮียนก็มาเลย
มันสิได้แต่ว่าสิได้ยาลายปานนั้น
เดี๋ยวจะนั่งตั้งเสร็จแล้วนะ เอามากับตัวตัวก็จำมันก็ตัว มันไปเข้าห้องน้ำมาก็หัว
ตุ้ย เจ้ากระปุกขายก็ขายนั่น
นี่นะ
หอมลาบ
เป้าได้
เป็นราคา
มันบัดหาปลูกกันมันผัดบ่มีผู้ซื้อ
มันบ่ไป
ลงน้ำ
เป็นบ่ได้เราซื้อน้ำแห้ง
มันบ่สู้ได้ เราบ่ได้โพสต์เนาะ เราปลูกเราโพสต์ขาย
เอาเงินมาก็ดี
นี่ครับ
จากขนาด
ก็ดี
เฮ้ย มันสิโพสต์ขายได้จังได๋เฮ้ย เบิดบ้านมาขอนำนาง
แม่
นางปลูกเพื่อบ้าน
ผู้ไทยนั่นนะอยู่บ้านเขาก็ขอ
ไม่ได้ว่าเอาอยู่บ่นั่นอยู่
บ่ได้กี่ที่แล้วบอกง่ายๆ
แต่ว่าผู้สิไข่นะผู้สิไข่นะปลูกไว้แล้วก็คันได้ฮู้จักกับเบิดบ้านมาขอ
เขาบ่ได้กี่ที่แล้วนะเพราะเขาก็หากัน
บ่ให้เราได้เรียนมื้อเมื่อมาเอาเรื่องมื้อ
เพื่อนนางถามเลยไปมาได้เอาให้เอาให้
บอกเขาว่าอยากได้จังห้อง
เอา
เอาแม่
ตัวสองให้มัน
ได้
นั่นนะก็จะได้บุญ
อันมัน
ได้บุญ
มันแต่พอยังไป
ได้บุญได้บุญ
ที่ว่า
อันแบบเพิ่นสิว่ามาดีนะ
รวมแล้วยังไม่ได้ให้ฮอดให้ต้นดูให้
โอ้ย ปีนี้นะขี้คร้านเมียนเขาสิได้ 102 เลย
ยังเจ้าจัง
เป็นตาเมียนที่ใด
เมนูไว้
สลอกเมื่อกี้มือเอาเมื่อ
ตอกอยู่ที่แก่ให้สุดนะบ่ได้เอามาบ่
นี่
จะกินยังยาวมาถ้าจะกินนะ
อยู่แก่แล้วทางสามมีอยู่ประมาณ
แท้
600-700 มา
เอาอาตีว่าสิเลี้ยงปลาแซลมอนเด็ก
ไปดีใจเด็ก
เบิ่งก่อนนะถาม
อาตีว่าสิกินปลาแซลมอนอาตีว่า
ตอน
เป็นเดือดแล้ว
ยังจื้ออยู่
ปลาแซลมอนเฮ้ยสิมาฮอด
ก็ยังว่าคันเต้นน้ำ อันนี้บ่มีผู้เต้นน้ำ
มาจากยุโรป
พี่น้อยเรามารักกันกูปี้เนี่ยเด้อจังบ่า
มันตายอีกอะมันตาย
ตายหมด
ให้กูปิ้ง
เด้อปลาแซลมอนนั้น
ไปเบิ่งเวลานาทีกับพี่น้อง สมมาพาควร ให้จบคลิปกินข้าวแลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน พ้อกันมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ จ้า มาช่วยจนมืดจนค่ำจนค่ำจนมืด แต่ก็ยังบ่ทันแล้ว แต่มื้ออื่นก็ต่ออีกเนาะ <laughs> มื้ออื่นแต่เช้า เพิ่นว่า 7 โมง โอ้ย สิตื่นทันหมู่มาก่อนบ่จักมื้ออื่นน่ะเนาะ <laughs> มาปลุกนะเด้อ <laughs> ตุ้ยมาปลุกนะเด้อ 7 โมง มื้ออื่น
อุ้ย
มื้ออื่น
มื้อนะ
แม่อุ่นนี่ตัวสิเอาหยังมากิน
มื้อนะกุ้งแช่น้ำปลานะ
ปะติโท
สิมาแต่เช้า
เรากินบ่ได้ เรากินบ่ได้ก็ลวก
เราบ่กินดิบ
ลวกเราไม่เห็นแช่น้ำปลาให้เรากิน
กุ้งแช่น้ำปลาเฮ็ดสุกก็ได้
เฮาเคยสั่งอยู่ในห้างก็ได้
อันนั้นเนี่ยเด้อ อิหยังเกาะ สะใบายนางน่ะนะ มาเฮ็ดตำเอาก็ได้
ตำ เออ ตำเนาะ ตำสะใบายนาง ตำใส่สะใบายนางนะบ่ เออ ไก่นะบ่
บ่ ตีนบ่เอา ขี้คร้านกินตีน มื้อนี้ก็กินตีนหมดมื้อแล้ว อ่ะ พี่น้องจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหมดสุขุสุคนนะคะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี กินข้าวแซ่บนอนหลับ ฝันดีทุกคน สวัสดีจ้า อย่ามานอนไลฟ์คือข่อยเด้อเมื่อคืนนี่ ฝันว่าผีอำ ไป บ๊ายบาย